สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมผี เหมือนเดิมที่ผมกรี๊ดไปเมื่อกี้ และทีนี้มีเพื่อนมาด้วยอีกสองคนแนะนำหน่อยบ้าน
สวัสดีครับผมชื่อบาสครับมาจากช่องบาสเกตบอลไทยแลนด์ครับผม
มึงอะ
อ่านชื่อช่องตัวเอง
<laughs> พูดไปคิวพูดไปพูดไปอะ
กูอ่านชื่อช่องกูไม่ออกมึงก็ไปแฟนเลยปะอะไรอ่ะ
เอา
นี่อะไรอ่ะ
เอาแล้วกันผมกดเพลย์เลยแล้วกัน
พูดไปแล้ว
เออ
มันอ่านชื่อช่องไม่ออกมาพูดมาไปอ่านดูรับ
แบบรถไฟวะ
รถไฟพุ่งมึงอ่ะ ผิดเกมแล้วมึงอ่ะ กูเล่นแบบผีนะเพื่อน
ก็นั่นแหละทำไมกูเกิดมาตรงรถไฟ
กูไม่ได้เล่นแบบรถไฟ อ๋อ
อ๋อ
มันมันเป็นอันนี้มามามาตรงบ้านมาตรงบ้านที่มึงแอบอ่ะ
เฮ้ยคิวเปิดประตูคิวคิวเปิดประตูเปิดประตูปิดปิด เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูจำได้ไอ้บ้านหลังนี้ที่กูที่แบบมันมีผีตรงมาหลังคาตรงเนี้ย
ปิดปิดปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เนี่ยมันจะมีตรงหลังเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงหลังคาตรงนั้นแหละ
บ้านมึงอยู่ไหนนี่ ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
อ้าวกูลืม เรียกปิดเสียงเพลงเหรอ ไม่ได้ปิดเสียงเพลง
โทรศัพท์โคตรกลางในวีน
กังอยู่แล้ว
มึงถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตั้งนานแล้วมึง
อ่านชื่อช่องไม่ออกโอ้กูเหนื่อยใจว่ะ โอ้ยเหี้ยอะไรส่งมาเดี๋ยวอ้อกูรำคาญว่ะ
โอ้อ้าวบ้านหลังไหนเพื่อนบอกกูที
เนี่ยไอ้บ้านเหี้ยนี่แหละที่กูโดนไอ้ผีมันกระซวบด่ากู
บ้านบ้านมันจะเป็นบ้านไม้อะมันจะเป็นบ้านไม้อะ ใช่ใช่ที่แบบว่าไอ้ผีมันมันทะลุมาจากหน้าต่างปะไอ้ไม่ใช่หน้าต่างดิหลังคา
ใช่ ใช่ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
แล้วมันอยู่ ตรงไหนทำไมกูไม่รู้ว่ากูไม่เคยเดินเดินหาดูเดินเดินหาดูเดินเดินหาดู
เฮ้ยไอ้ตัวไอ้คนที่มันตายอยู่ตรงที่มันนั่งด้วยป่ะจำได้ เปิดประตูทำไมปิด
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าอย่าว่าอย่าว่ามึงหลงทางเหรอบาส
เออกูหลงทาง
<laughs> หลงทาง
เอากูกูผ่านมาบ้านที่มันมีไฟสีแดงอ่ะตอนเนี้ย
เดินมาเรื่อยๆจะเจอบ้านไม้อันนึง
ไอ้เนี่ยใกล้
เฮ้ยเฮ้ย กูไปก่อนเด้อคิว
ที่มันมาที่มันมา
อ้าอ้า อ้า วิ่งวิ่งวิ่ง
เหรอ
อยู่ใกล้กู มันวิ่งไล่กู
เออทุกคนครับคือผมแนะนำก่อนเลยนะว่าถ้าสมมติใครดูคลิปนี้ ลดเสียงเบาเบาที่สุดแล้วนะครับหรือไม่ก็ปิดไปเลย ต้องกินอะไร ไอ้เอ้ยตายคนแรกเลยไอ้เวย
ก็มันไล่แต่กูอ่ะอีผีแรงมันก็ยังไล่กูอยู่เนี่ย
กูยังไม่ กูอยู่กับ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เนี่ยโรงงานไฟฟ้าดับ เอ็นที่ดับเออโรงงานไฟฟ้าพัง
อ๋อเหรอ กูตกใจตั้งนาน
ผีผีผีขึ้นมาโดดเลยนะบาสมึงมึงดูมึงดูตรงบันไดไว้โดดเลย
โอ้ยกูอยู่ไหนวะ
โดดเลยได้
เด็กหลงทางช่วยหนูด้วย
กูไม่รู้
วิเจอไอ้คนเอ้าคนเดิมหาย
โอเคกู ทำไมตัวกูเป็นสีดำวะตัวมึงก็เหมือนกันเนี่ย มันมืดอ่ะ
ก็มันมืดอะ ไม่เจอบ้านหลังเดิม
ผีขึ้นมาวิ่งอะนะบาสมึงเตือนนะเพื่อนมึงอยู่ข้างบนนี่มึงโดนสวมคอเนี่ย เตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครแม่ง แบบแบบว่าก้มหน้าไปดูตรงบันไดกูว่าตายว่ะ เบอร์แม่งผีเข้ามาเร็วด้วยนะประเด็นกูว่าตายก่อน
ทำไมมันกดอันนี้ไม่ได้วะ อ๋อประตูห้างเฮีย
ว่า
มึงอย่ามานะกูอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ย
กูได้ยินเสียงมัน วิ่งกูได้ยินเสียงมัน
สวัสดีพวกโง่
มันดูแบบปกติเฉยๆนะเมื่อกี้กูไม่ได้กรีดด้วยซ้ำนะ
ไม่แม่ง
กรีด กูกูสาบานได้เลยว่ากูไม่ได้กรีดเลย
คือคือกู
กูโดนว่ากูได้ยินเสียงกรีดแบบ
เคียวคือ
แต่ว่ามึงแบบ
กูได้ยินเสียงมันใช่ไหม
โคตรดังเลย
เคียวคือกูได้ยินเสียงมันพอกูวิ่งหนีใช่ไหมแล้วมันอยู่ข้างหน้ากูมันกำลังวิ่งมาหากูกูย้อนกลับแต่ไอ้ไอ้หลอดที่กูวิ่งอะมันหมด
ตายแล้วทำไมทำไมกู หากูหนี ทำไมมันมีแต่กูที่ไม่กรีดแล้วกูนึกรู้สึกว่าภาพมันเหมือนดินน้ำมันมากเลยผีก็ไม่น่ากลัวสักนิดเลย โคตรปัญญาโคตรกาก
เพื่อน
ทำได้มากากมาก
เฮ้ย มึงด่าแกมั้งเฮ้ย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 
ถ้ามันเป็นเสียงอะเสียงตอนมันมามันก็น่ากลัวอยู่นะ
เออ กูยังกลัวเลย
กูเคยเปิดเสียงมานะไม่เห็นน่ากลัวเลยนะ
ขนาดอี พี แรกกูยังกลัวเลย
เออหาเล่นแบบอื่นไปทำไม่น่ากลัว
อ๋อมันมาอีกแล้วโอ้ยตามมาชีวิตกูจังเลย
ไม่ปิด
ระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถึงหน้าบ้านมึงเลย
อย่าเข้ามา
นะครับ แล้วมึงก็จะพอเห็นหน้ามึงปุ๊บมึงจะโดนกูรัวหมัดแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ยอุกูกากาอุกูกากา
มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม
ปิดคลิปเลยนะปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย กูเปิดเสียงอยู่นะเมื่อกี้กูไม่ได้ปิดเสียง
กูตายไม่ไปสามสี่รอบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ป้ามาปิดคลิปไปหาเล่นแบบอื่นปะ
อ่า ปิดคลิป
คลิปที่โคตรสั้นเลยมึงคลิปที่สั้น
<laughs> เออ อันนี้ขอต้องปิดอ่ะ
ชีวิตของ
อันนี้ต้องปิดอ่ะ เก็บคอแล้วกู เอาเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมไปติดตามคิวด้วย เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นแปะ
จะบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลิ้นที่พี่พูดไปหนูก็เลยไม่อินก็วอนให้หนูเชื่อกัน เรื่องอดีตช่างมันเธอ